เรามาดูการคำนวณหามูลค่าในอนาคตของเงินที่เท่ากันทุกงวดนะครับ เงินนี้เรียกว่า ordinary annuity ตัวอย่างนะครับ ถ้าฝากเงินบัญชีออมทรัพย์หนึ่งร้อยทุกๆวันสิ้นปี ตลอดระยะเวลาสามปี ได้รับดอกเบี้ยในอัตรา ห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อครบกำหนดสามปีจะมีเงินในบัญชีเท่าไหร่ ทุกปีทุกปีทุกปีต้องฝากปีละหนึ่งร้อยปีที่หนึ่งฝากหนึ่งร้อยปีที่สองฝากหนึ่งร้อยปีที่สามฝากหนึ่งร้อยถามว่าสิ้นปีที่สามมีเงินเท่าไหร่ อันนี้เป็นระบบปลายงวดปลายงวดคืออะไร วันนี้ปัจจุบันคือปีที่ศูนย์วันนี้ยังไม่ฝากไง ถ้าฝากวันนี้ต้นงวด แต่การฝากแบบนี้ไปเริ่มปีที่หนึ่งเป็นแบบปลายงวดหนึ่งคือหนึ่งปีถัดจากวันนี้ถูกไหมครับก็เป็นปลายงวดสิ้นปีนั่นเองเราก็คำนวณเหมือนเดิมเคลียร์เครื่องก่อนนะครับหนึ่งร้อยเป็นไรเงินเท่ากันทุกงวดคือ พี เอ็ม ที แต่เราจะใส่ลบหรือบวกต้องกลับไปดูเมื่อกี้นี้ฝากเงินเข้าบัญชีออมทรัพย์หนึ่งร้อยทุกๆสิ้นปีฝากเงินเข้าบัญชีออมทรัพย์หนึ่งร้อยทุกๆสิ้นปีแปลว่าเงินออกจากกระเป๋าเราไปหนึ่งร้อยถูกไหมเป็นลบเป็น พี เอ็ม ที เราไม่ต้องใส่หนึ่งร้อยสามหนเราใส่ครั้งเดียวใส่ว่า พี เอ็ม ที ปุ๊บเครื่องมันรู้แล้วว่าตัวนี้จะซ้ำกันทั้งหมดกี่ครั้งสามครั้งก็คือ สาม เอ็น ดอกเบี้ยกี่เปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ คือ ไอ วาย แล้วเราจะ compute หา เอฟ วี สามหนึ่งห้าจุดสองห้าได้เท่ากันไหมเท่ากันป่ะอย่าพึ่งอย่าพึ่งลบมานะทิ้งไว้อย่างนี้ก่อนได้เท่ากันนะ สามหนึ่งห้าจุดสองห้าทิ้งไว้แบบนี้ก่อนนะครับ ได้ สามหนึ่งห้าจุดสองห้า ทีนี้ ทิ้งไว้อย่างนั้นก่อนนะ ทีนี้ ถ้าเราเปลี่ยนใหม่ เราไม่ใช้ระบบปลายงวดแล้ว ถ้าเป็นระบบต้นงวดแปลว่าอะไร แปลว่าหนึ่งร้อยเนี่ยมันไม่ได้เริ่มฝากปีที่หนึ่งแล้วมันจะต้องเริ่มฝากวันนี้ หนึ่งร้อยจะเริ่มฝากวันนี้ ปีที่หนึ่งปีที่สองครบสามปีพอดี อยากจะรู้ว่าแล้วสิ้นปีที่สามมีมูลค่าเท่าไหร่ นะครับสิ้นปีที่สามมีมูลค่าเท่าไหร่อย่าเพิ่งลบเมื่อกี้นะ ปกติ ปกติ เครื่องมันสามารถตั้งเป็นระบบต้นงวดได้เดี๋ยวผมกดให้ดูนะครับ แต่วิธีการแบบนี้ วิธีที่ง่ายกว่านั้นก็คือ ถ้า เราคำนวณปลายงวดเสร็จแล้ว อยากรู้ต้นงวด ให้เอาหนึ่งบวกดอกเบี้ยคูณเข้าไป ดอกเบี้ยเท่าไหร่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ คือ ศูนย์จุดศูนย์ห้า ถูกไหม เอาหนึ่งบวกดอกเบี้ยก็คือกลายเป็น หนึ่งจุดศูนย์ห้า ผมก็เอายอดเนี่ยครับคูณ หนึ่งจุดศูนย์ห้า มันจะได้เท่ากัน สามสามหนึ่งจุดศูนย์หนึ่ง เดิมปลายงวดเท่าไหร่ ปลายงวดคิด เอฟ วี ได้เท่าไหร่ก็ตาม ถ้าเป็นต้นงวดให้คิดปลายงวดก่อนแล้วคูณหนึ่งบวกดอกเบี้ย ทีนี้อ่ะผมเคลียร์เครื่องนะ ถ้าผมอยากจะกด ในเครื่องคิดเลขเหมือนกันแต่ผมอยากทำเป็นแบบ ต้นงวด จะไม่เอาวิธีเมื่อกี้เมื่อกี้คือวิธีลัดปลายงวดได้เท่าไหร่คูณไปเลยจบ ทีนี้ผมอยากจะกดเครื่องคิดเลข ผมก็ต้องกด เปลี่ยนเครื่องคิดเลขให้เป็นระบบต้นงวดก่อน นะครับ เปลี่ยนเครื่องคิดเลขเป็นระบบต้นงวดก็คือ second begin begin คือ บี จี เอ็น อยู่บนปุ่ม พี เอ็ม ที เมื่อกี้ผมสอนกด second begin ตอนนี้หน้าจอขึ้น N เพราะว่าเครื่องเป็นระบบปลายงวด ผมก็กดเพิ่มครับ second set set คือปุ่ม enter เห็นไหมตอนนี้เครื่องเป็น บี จี เอ็น แล้วเราจะเคลียร์อ่ะเคลียร์เคลียร์ เครื่องก็ยังติดคำว่า บี จี เอ็น อยู่บนเครื่องเห็นไหม เป็นการเตือนเราว่าเฮ้ยเครื่องตอนนี้นะเป็นระบบ ปลายเออเป็นระบบต้นงวด เครื่องปกติจะต้องเป็นปลายงวดเสมอ การคำนวณปกติจะต้องเป็นปลายงวดเสมอ แต่ตอนนี้เรามาตั้งค่าให้มันเป็นต้นงวดไปแล้ว มันจะขึ้นเตือนเราตลอดนะครับ แล้วก็กดใหม่หนึ่งร้อยติดลบเป็น พี เอ็ม ที เหมือนเดิมครับสามเป็น N ห้าเป็น ไอ วาย Compute หา เอ็ม วี แล้วก็จะได้เท่ากัน จะได้เท่ากัน แต่ทำไมผมถึงให้ทำวิธีแรกคูณเข้าไปเลย เพราะผมกลัวมันจะค้าง บี จี เอ็น อย่างเงี้ยไว้ตลอดแล้วมันจะเสียข้ออื่นๆถูกไหมเพราะว่าถ้าเราเคลียร์ ที วี เอ็ม ไม่หายนะ เคลียร์ ที วี เอ็ม มันก็ยังเป็นระบบต้นงวดอยู่ ยกเว้นเราจะ second reset enter มันก็จะหายไป หรือ second begin second set อ่ะเป็น begin เราอาจจะเปลี่ยนกลับโดย second begin second set มันก็จะกลับมาเป็นระบบ N นะครับ